นุษย์นี่ ก็แล่นไปในทางที่ดีเรียบง่าย ดูแล้วน่าภิรมย์ แต่ครั้นเมื่อเกิดลมมรสุมขึ้นในทะเลมหาสมุทร เหมือนกับชีวิตของเราที่เจอลมมรสุม คือความทุกข์ยากลำบากใจ ไม่ได้ดังใจ นะสิ่งที่มุ่งหวังไว้ ไม่เป็นไปดังใจของเราเรียกว่าคลื่นมรสุมเกิดขึ้น ถ้าเราไม่มีธรรมะ เป็นผู้ช่วยเหลือ นะคือหางเสือเรือ เราก็ มีแต่ความทุกข์ลำบากในการ สู้กับคลื่นลม ฉะนั้น ธรรมะที่เราได้ยินได้ฟังมาจากครูอาจารย์ นะจะเป็นผู้ที่คอย ประคับประคองชีวิตของเราไม่ให้อับปาง ลงในมหาสมุทร นะ ฉะนั้นชีวิตทุกชีวิตที่เกิดมาผู้หญิงผู้ชายก็ตาม ไม่มีสุขไม่มีไม่มีสุข แต่เราเข้าใจว่าเป็นความสุขไม่ว่าผู้หญิงไม่ว่าผู้ชาย ไม่ว่าอยู่ในที่โลกใดก็ตาม แต่เราเข้าใจว่าสุขสุขมันไม่มี นะ เออแต่เราเข้าใจว่ามันสุขพอเราหลอกตัวเอง ว่า หิวข้าวเหมือนกี้นี้ไปกินซะแล้วมันก็จะ เป็นสุขมันก็อยู่ได้สักประเดี๋ยวนึง เอออีกสักประเดี๋ยวมันก็ต้องไปขับถ่ายออกเห็นไหม จิตตัวนี้แหละ ที่เราถูกหลอกลวงนี่ มันหลอกเราอยู่ตะพื้ตะพือ เนี่ยจากเด็กหญิงเป็นเด็กสาวจากเด็กสาวก็เป็นนางสาวจากนางสาวก็เป็นพ่อตาแม่ยายของ เนี่ย เราต้องคิดว่าอะไรที่จะพาเราฝ่าขึ้นลมจากมหาสมุทรทะเลนี้ได้ ต้องเกิดจากความเฉลียวฉลาดและต้องอย่าไปคิดย้ำคิดย้ำทำว่าเรา เราคนเดียวเท่านั้นที่ได้รับผลอันนี้ไม่ใช่ คนในโลกวันนี้ สูงสุด ตั้งแต่พระราชามหากษัตริย์ต่ำสุดถึงยาจกขอทาน คนพิการก็เลยเปี้ยเสียขา ทุกข์เหมือนกัน ไม่มีสุข ถ้ามองไม่เห็นก็เหมือนกับมีลูกโป่งอันหนึ่ง ลูกโป่งมันก็จะเล็กๆอยู่ นะ พอเราเพิ่มลมเข้าไปมันก็โตขึ้น นะนี่ พอเราปล่อยลมออกมันก็เท่าเก่า พอมันโตขึ้นเรานึกว่ามันมันสุข มันไม่ใช่สุข นะลมมันเพิ่มขึ้นเท่านั้นเอง มันขยายลูกโป่ง นี่ ฉะนั้นสุขไม่มีมีแต่ทุกข์แต่เรามองไม่เห็น เช่นเดียวกันกับชีวิตที่เราเจอคลื่นลมมรสุมนี่ ถ้าเราเอาธรรมะ เป็น เพื่อนประคับประคองว่าไม่มีอะไรเที่ยง มันเกิดขึ้นไม่นานมันก็ผ่านไป แล้วมันก็เกิดขึ้นมาใหม่ชีวิตเราร่างกายของเรานี้ ก็ผ่านกาลเวลาไป ทุกสิ่งทุกอย่างก็ เหี่ยวย่น นะห่อเหี่ยวไปหมด นี่ มีเวลาชื่นบานมีเวลาชื่นมื่น ชื่นบานอยู่เพียงไม่เกินสิบปี นะไม่เกินสิบปี นอกนั้นก็มีเกียรติทุกข์ระทมจมตอมหลอกลวงตัวเองอยู่ล่ำไป เพราะความคิดของเรานั่นแหละมันหลอกลวงเรา ฉะนั้นเราต้องทนได้ ในการคลื่นมรสุมมันนี้ โดยการอะไรล่ะโดยการไม่หนีปัญหา โดยการไม่หนีปัญหาโดยการไม่กบปัญหานั้นไว้ นะกล้าสู้มัน อย่างมันรักอะไร รักสวยรักงาม รักรักรูปรักร่าง ลองปลอกหนังมันออกเหมือนกับถลกหนังกบออกเนี่ย ร่างกายของเราที่เป็นหญิงเป็นชายนี่นะ เห็นความจริงมันข้างในเข้าไป เหลือแต่โครงกระดูก ลากไส้ออกมามีแต่ตับไตไส้ปอด ถ้าพลิกเหมือนกับพลิกฟุตบอลลูกฟุตบอลจากข้างในออกข้างนอกนี่ นะคนเรานี่ พอถลกหนังแล้ว พลิก เหมือนกับพลิกลูกฟุตบอลนี่จากข้างในออกข้างนอกนี่ มันมองดูกันไม่ได้หรอก นะแมงวันวิ่งตามโผล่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 อยู่ ตัวใครตัวมันเท่านั้นแหละ นี่แต่เราก็เข้าใจใจเราหลอกลวงเราอีกว่ามันดีเลิศประเสริฐสีดีอย่างนั้นดีอย่างนี้คิดอยู่อย่างนั้น เอาไปมากับทุกข์อยู่อย่างนั้นแหละทุกข์ของมันแท้จริงไม่มีอะไร นะ เออไม่มีอะไร ทุกอย่าง มีเกิดแล้วก็หายไป เกิดแล้วหายไปคือยังไง เกิดแล้วหายไปความสุขประเดียวประดาวมันก็เรามีท้องนี่แหละ สักประเดียวลูกออกไปแล้วเราก็หายปวดท้องแล้ว แล้วก็มีใหม่ขึ้นมาอีกอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นเบื่อเบื่ออยากอยาก นะ พวกเราก็เลยเบื่อเบื่ออยากอยากอย่างนี้แหละแล้วอายุอายุเราก็แก่เข้าไปเข้าไปเข้าไปเรื่อยๆไปอะไรไปสู่หาความตาย ผู้หญิงผู้หญิงก็ตายผู้ชายก็ตายไอ้คนที่เรารักๆน่ะก็ตายเราก็จะตายเหมือนกันตายแล้วก็เผาเป็นเถ้าเป็นถ่าน เหลือแค่ขวดโหลเดียวเอาไปโยนลงน้ำหายหมด นะเอาใส่ต้นโพหายหมดอีกคำว่าเป็นเราอยู่ตรงไหนหาความเป็นเราอยู่ตรงไหนไม่มี นี่ ถ้าเราเห็นเป็นลึกขนาดนั้นแล้วเนี่ย ช่วงที่มันทุกข์อยู่นี่เราก็บรรเทาได้ อีกไม่นานเราก็ตายมึงก็ตายกู กูก็ตาย ไม่มีไม่ได้อยู่ค้ำฟ้าหรอก นะแต่ก่อนจะตายนั้นทำความดีไปซะให้มันเพียงพออย่างที่เราเป็นกันอยู่ทุกวันนี้ก็คือเราใช้บุญเก่า ที่เราสะสมมาไว้แล้วเหมือนกับที่เราทำในปัจจุบันนี้แหละ บุญเก่ามันยังให้ผลอยู่ นะถ้าเราไม่ทำบุญใหม่เพิ่มขึ้นนะ เออหมดบุญเก่าแล้วบุญใหม่ก็หมด มันขับมันส่งขับมาถึงถึงขนาดนั้นแล้วบุญเก่าไม่ผลักดันไป บุญใหม่ไม่ทำเพิ่มขึ้น หมดหมดแล้วก็เหลือเหลืออะไรล่ะเหลือแต่ความทุกข์ยากลำบากกับกรรม อนาถาเข็ญใจไม่มีใครเห็นใจเราเลย ญาติโกโหติกาเพื่อนสนิทมิตรสหายที่เคยหัวเราะเริงร่าด้วยกันหายแซะ หายไปหมดนี่มีแต่ความทุกข์เราทุกข์คนเดียว โลกนี้เวลาเราสุขโลกก็สุขกับเราด้วยจำไว้ โลกนี้ศรีวิไลเหลือเกินเวลาเรามีความสุข แต่ครั้นเมื่อเราทุกข์เราทุกข์คนเดียวโลกไม่ได้ทุกข์กับเราด้วย นี่ธรรมะจึงบอกว่าให้มามองดูตัวเราเองอัตหิอัตโนนาโถเตรียมตัวซะ ก่อนที่มันจะเกิดขึ้น นะว่าเราต้องวิโยคพัดภาคจากสิ่งเหล่านี้ นะแต่เราก็บอกไม่ใช่ฉันหรอกไม่ใช่ฉันหรอกนะคนอื่นคนอื่นพอมันชนตุ้มเข้า เออทีนี้ไม่มีทางออกทางเข้าทีนี้ทำยังไงล่ะ หาเรื่องฆ่าตัวตายแล้วทีนี้ เออโง่หลายก็ตายซัก เนาะเออ แบบนั้นแหละ นึกว่าเราเป็นคนเดียว แบบนั้น คนที่มันคิดเพราะมันย้ำคิดอยู่อย่างนั้น ถ้าเราแน่ใจมั่นใจแล้วนะเรามั่นใจในความดีของเรา เราทำความดีของเราต่อไปยิ่งยิ่งขึ้น นะโดยไม่ต้องหันหลังกลับไปดูมัน นะเหมือนกับ คนที่ฉลาด เวลาคลื่นลมมาในทะเล เราต้องหันหัวเรือใส่คลื่น ไม่ใช่ว่าเราหันข้างใส่คลื่น หันข้างใส่คลื่นคลื่นมันตีข้างเรือมันก็ล่ม ผู้ที่ฉลาดก็ต้องหันหัวเรือใส่คลื่น คือไม่ไม่กลบปัญหา นะนั่งขบคิดมันอยู่อย่างนั้นแหละ ก่อนที่มันจะเป็นอย่างนี้มันเป็นยังไงณเวลานี้มันเป็นอย่างนี้ต่อไปมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นยังไง ต่อไปอีกมันจะเป็นยังไงตาย มึงก็ตายกูก็ตาย ไม่เห็นมันไม่เห็นมันมาตายด้วยกันสักคน นี่อย่างนี้ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเราจะ สามารถต่อสู้กับความทุกข์ได้ นะ ทุกข์นี้ไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องหลีกหนี พระพุทธองค์ให้เราเรียนรู้มัน นะ ให้เราเรียนรู้มันไม่ใช่ว่าเราจะต้องหลบหนีมันหนีไปโลกอังคารหนีประเทศจีนไปยุโรปฝรั่งเศสหนีไม่ได้ เพราะที่นั่นก็มีเหมือนกัน นี่มีขึ้นชื่อว่ามีมนุษย์มีสัตวโลกอันนี้ เกิดขึ้นก็มีทุกข์อยู่อย่างนั้นแต่เรามองไม่เห็น ทีนี้เราต้องอาศัยธรรมะเข้าไป ศึกษา ขบคิด ตึกตองนะ ขบปัญหานั้นให้เข้าใจปัญหาแล้วเราก็บอกมันก็แค่นั้นเอง ไม่ได้ยิ่งใหญ่แต่ใหญ่โตมโหฬารอะไรเลย แต่ตอนเราขบคิดไม่ออกมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ฉะนั้นชีวิตในโลกนี้ไม่ได้สวยหรูอย่างที่เราคิด นะให้เราพากันเตรียมตัวไว้อย่างวันนี้เป็นต้น ที่เราพากันมาทำบุญสุนทานการกุศลนี้ ก็เป็นเสบียงในการที่จะเดินทางไกล ฝ่าทะเลทรายกองนี้ไป นะในการเกิดแก่เจ็บตายอันนี้ ฉะนั้นขอให้พวกเราฉลาดพากันเข้าใจ ในการที่เราได้เกิดมาสู่โลกใบนี้ นะอันนี้เป็นธรรมะส่วนหนึ่ง ขอให้พวกเราเข้าใจกันทุกคนเอาล่ะแค่นั้น